ตอนนี้บริเวณหน้าวัดแจ้งครับ เราจะยาวต่อไป
เธอก็ยังกินน้ำแข็งมาบาด
ครับมุมนี้ครับวิวดีครับ
โอ้
มุมนี้วิวดีครับ
วิวดีมากค่ะ
นี่
เสื้อดำ
อ่าวิวดีนะคะแถวนี้นะคะ
เสื้อแดงชมพูนี่เลย
นี่
ยิ่งด้วย
โอ้วิวแถวนี้ดีมาก
เอากล่อง
ช่ำช่ำ
นี่แล้วนี่แล้วอ้าอ้า
ช่ำช่ำ
ว้าว
เออ
อืม
มาถูรถให้หน่อย
นี่
เอาเสื้อขาวเสื้อขาวเลย
นี่ครับโอ้โห
ไม่ไปไหนแล้ว
โอ้ยคนขับอยากออกไปมากเลยนะคะตอนนี้คนขับอยากออกไปมาก
ชัดๆกัน นี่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 
เออ
โอ้ย
หัวแม่หล่อเหรอ
ไม่เอ๋ ไม่เอ๋ไม่เอ๋
โอเค
ตั้งนี่
ยาวไป
เออโห
มีพิตตี้พร้อมรถเฮา นี่เอาตั้งนี่
โหด
รถเฮามีพิตตี้พร้อมเด้อ
โอ้ โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเต็มขั้นเต็มขั้น
เดี๋ยวขั้นเนี่ยเนี่ย
โอ้โหล้างรถนะคะ
โทรศัพท์ไปก็เอามาสิได้เป็นยัง
เออเอา
จะบอกไปอ่ะมันม้วนๆมานี่มานี่มานี่
แม่ชอบแบบนี้แม่ชอบ
หัวนมจนหลุดออกมาแล้วนั่น
ถูกแล้วนะเลย ด้านสุดท้าย อุ้ยมันจะ